สวัสดีค่ะ <coughs> นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ เสียงยังแหบแห้งอยู่ต้องขออภัยค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ บุญที่คุณได้ทำไว้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับคุณนะคะ ต่อจากนี้นะ <coughs> อาจจะไม่ได้หมายถึงรวมเฉพาะบุญเก่านะ รวมถึงบุญใหม่ที่คุณทำในภพภูมินี้ด้วยนะคะ มันจะส่งผลอย่างไรกับคุณนับจากนี้ไปนะคะ ส่วนหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าชีวิตคนเรามีวิบากกรรมเนาะ ถ้าเราไม่มีกรรมเราก็ไม่ต้องมาเกิด <laughs> ถูกปะ เพราะเรามีกรรมเรามีกิเลสเราก็ยังต้องมาเกิดไง หรือมีหน้าที่อะไรอย่างต้องเลยต้องลงมาเกิด ดังนั้นถ้ากรรมอ่ะมันถูกลดทอนไปแล้วเนี่ย บุญกุศลที่คุณสร้างไว้มันก็จะเข้ามาเกื้อหนุนในชีวิตของคุณ ทีเนี้ยคลิป Random เนี่ยเราก็จะดูว่า เอ้ย บุญกุศลที่คุณทำเอาไว้เนี่ย ต่อจากเนี้ยมันจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของคุณนะ อ่ะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูซิ บางทีแม่หมอก็อยากรู้ว่าวิบากกรรมของคุณมีอะไรบ้าง ก่อนที่คุณจะบุญบุญจะเข้ามาหาคุณเนี่ย <coughs> ดูสักหน่อยไหม จะได้รู้ตัวตนของคุณไง <laughs> Page of Swords ชีวิต ปากกัดตีนถีบ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆ ชีวิตเป็นคนที่ ลุยอ่ะ คุณอาจจะเป็นเด็ก เด็กที่เขาเรียกว่า พึ่งพาตนเองอ่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พึ่งด้วยลำแข้งสติปัญญาของตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ ก็ได้นะ ทำมาหากินเลี้ยงชีพช่วยพ่อช่วยแม่ บางคนก็อาจจะเป็นเด็กกำพร้าที่ เกิดมาแล้วต้องแบบ ชีวิตดิ้นรนอ่ะด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้ คือชีวิตคุณคงไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ได้เกิดมาบนปราสาททองปราสาทเงินนะคะ น่าจะเกิดมาแบบ เสื่อผืนหมอนใบดิน <laughs> อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ แล้วจะต้องลุยกับชีวิตมากมาย ดังนั้นคุณอาจจะหนึ่งเป็นคนที่ดื้อ ดื้อพอสมควรนะ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่ต้องคิด ต้องทำอะไรเผชิญกับบททดสอบปัญหาอุปสรรคด้วยตัวคุณเอง ดังนั้นเวลาคุณตัดสินใจอะไรเนี่ยคุณก็จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะมันไม่มีที่พึ่งถูกปะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อในความคิดของตัวเองพอสมควรนะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงพอสมควร เอ่อ ก็อาจจะตรงอะเนาะ เพราะว่ามันไม่มีใครเอาอกเอาใจคุณนี่ตั้งแต่เด็กๆ คุณต้องดูแลตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะไม่แคร์ ไม่ค่อยสนใจใครอะค่ะ คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น เป็นคนตรง เป็นคนจริง เออ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนอิจฉาหมั่นไส้ริษยาคุณ โดยบุคลิก เพราะบุคลิกของคุณเป็นคนที่ ปราดเปรียว หยิ่งทรนงเพราะเราเป็นคนที่ลุยมาตลอดไง ไม่ใช่ลูกโอ๋อะ <laughs> ไม่ใช่ไข่ในหินใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น บางคนเห็นบุคลิกของคุณเขาอาจจะหมั่นไส้นะคะ หมั่นไส้ในหน้าตาที่ตรงที่ตรึงของคุณ บุคลิกของคุณนะคะ อาจจะเป็นที่ขวางหูขวางตาของคนเนี่ยก็ช่างเขาเถอะค่ะอย่าไปสนใจนะ แค่รู้ว่าเฮ้ยชีวิตคุณอ่ะ คุณไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองบนปุยนุ่นอ่ะ แต่เกิดมาแบบหืออุปสรรคมารอบทิศ บางคนเกิดมาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยลุมชังอย่างเงี้ย เฮ้ยมันคือตัวคุณเลยเนาะ อันนี้กำลังพูดถึงตัวตนคุณอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงบุญจะหนุนนำคุณเนี่ย วิบากกรรมของคุณเนี่ย มัน หาคนจริงใจกับคุณยากยากนะในชีวิตของคุณ ยิ่งใกล้ชิดกับคุณยิ่งไม่มีนะคะ มีแต่คน เบียดเสียดคุณ เบียดเบียนคุณ คิดไม่ดีกับคุณ อิจฉาหมั่นไส้คุณอยู่อย่างนั้นแหละนะ อ่ะมา Knight of Pentacles ไม่บอกว่าใบเดียวมันก็น่าจะบรรยายชีวิตของตัวตนของคุณได้แล้วมั้ง อืมอ่ะ Knight of Pentacles นะคะ The King of Pentacles นะคะ The Devil สองเหรียญ <coughs> วาสนาของคุณนะ แม่หมอมองว่าบุญบุญบารมีของคุณที่คุณสั่งสมมานะในวันข้างหน้า คุณจะรวยเป็นเศรษฐี ระดับร้อยล้านขึ้นแหละ จะร้อยล้านจะพันล้าน ก็แล้วแต่นะคะ จะหมื่นล้านจะแสนล้านก็แล้วแต่ แต่วาสนามี จะวาสนามาจากธุรกิจการค้าขายก็ดี การลงทุนในเรื่องของเงิน ในเรื่องของหุ้น ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีด้วยตัวของคุณเองด้วยนะ คุณน่ะเป็นคนที่ สร้างความมั่งคั่ง ด้วยตัวคุณเอง นับตั้งแต่ศูนย์น่ะด้วยตัวของคุณเอง หมุนเงินด้วยตัวของคุณเอง ไม่ได้มีใครอยู่ดีโยนตุ๊บมาให้คุณด้วย คุณทำธุรกิจของคุณเอง แต่บุญบุญวาสนาที่คุณได้สั่งสมมาเนี่ย มันนำพาให้คุณได้ตรงนั้น คือคนเราถ้ามันไม่มีบุญน่ะ ต่อให้มีเงินอยู่ข้างหน้าคุณก็จับต้องมันไม่ได้ ถูกป่ะ แต่ถ้าคุณมีบุญน่ะ เงินอยู่ข้างหน้า คุณก็จะรู้เทคนิควิธีการทำงานทำธุรกิจอะไร ให้มันได้เงินตัวนั้นมา เอ่อ พูดง่ายๆส่วนหนึ่งอ่ะ บุญเก่าของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ มีเงินทองเยอะมากในตั้งแต่อดีตชาติมานะ แต่เหมือนชาติพวกนี้คุณลงมา คุณอาจจะลงมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แล้ว ไม่ได้หอบเงินหอบทองลงมา หอบแต่ศัตรู หอบแต่ถุงกรรมลงมา เออ และไอ้ศัตรูของคุณก็ยาวเป็นขบวนรถไฟมาเลยเนาะ ดังนั้นน่ะ ชีวิตคุณก็จะเป็นไงคะ The Devil เจอคนอิจฉาริษยา เจอคนหลอกลวง เจอคนโกง เจอคนหมั่นไส้ เออ ในเรื่องของความรักก็เป็นไงคะ เจอแต่วิบากกรรมรักสามเศร้า บางคนก็เจอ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 ภูตผีวิญญาณคุณไสยมนต์ดำ อะไรก็ไม่รู้วนอย่างเงี้ย อยู่เฉยๆก็มีคนทำของใส่ เออ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ มันเป็น มันเป็นเหมือนกับโชคชะตาของคุณคือตัวตนของคุณเนี่ยแต่เขาบอกว่ายังไงยังไงบุญบุญที่จะส่งผลคุณต่อจากเนี้ย มันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองอันดับแรกที่เห็นและคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีอะ คือคุณจะจับจะทำธุรกิจอะไรก็ตามอะ มันจะมีคนมาหนุนคุณ อ่ามันจะทำให้ธุรกิจของคุณปังได้พูดง่ายๆคุณอาจจะทำบุญเยอะจนเทพเทวดามากมายมาอยู่กับคุณ และเขาก็ช่วยเพิ่มพลังงานให้คุณช่วยเรียกลูกค้าให้คุณอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเปิดทางทำมาหากินให้คุณนะคะ อันนี้คือบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมนะ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมีมา แต่พอมีมาปุ๊บแน่นอนเลยแหละ คนอิจฉาเนี่ยตามมาเป็นกระพวนเลย ก็ช่างมันสิต่อขนาดคุณยากจนนะคนอิจฉาคุณเลย เวลาคุณรวยมาแล้วใครจะอิจฉาคุณก็เรื่องของเขาค่ะนะคะ เออ ต่อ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  บุญกุศลอะไรที่จะหนุนนำคุณต่อจากนี้อีกเนาะ เล่าทั้งประวัติคุณไปด้วยนะคะ เล่าทั้งบุญของคุณด้วย เขาบอกวิบากกรรมเก่าของคุณนะอุ้ยทำกับคนไว้เยอะนะ แล้วคุณก็อาจจะเป็นสายนักรบเก่าด้วยนะ ที่ช่วยปราบอสูรปราบซาตานปราบพวกภูตผีอะดังนั้นในชาติภพนี้มาคุณจะหนีไม่พ้นในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ หมอผีภูตผีวิญญาณ จะต้องได้เจอเจอแหละค่ะ เออเฮ้แล้วก็จะต้องได้เจอคนที่อย่างที่บอกหมั่นไส้หลอกลวงคุณ คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยมันจะมีตรงนั้น แต่ทำอะไรคุณได้ไหมแม่หมอก็ว่าทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ ก็คุณถือดาบอยู่อะ ใครเข้ามาคุณก็ฟันคอขาดทิ้งอ๋อไม่ใช่ คุณก็ฆ่าทิ้งหมดอ๋อไม่ใช่ คุณก็กำจัดได้หมดไง อืม ถ้าเป็นแบบแม่หมอก็เจอผีมาก็ฆ่าทิ้งเจออสูรมาก็ฆ่าทิ้ง คุณก็อาจจะเป็นคนนึงที่ทำหน้าที่แบบคล้ายๆแม่หมอแบบนี้ก็ได้นะ เอาง่ายๆว่าศัตรูคงไม่ แม่หมอมองว่าคงไม่มีใครทำอะไรคุณได้อะ เพราะที่สุดแล้วคุณจะสามารถที่จะ บุกบั่นฟันฝ่าอุปสรรคทั้งในรูปของคนและไม่ใช่รูปของคนได้ ไม่ ก็อาจจะเป็นทั้งผีอ่าเป็นทั้งคนก็ได้นะคะ แต่คุณก็จะสามารถที่จะต่อกรกับศัตรูเหล่านั้นได้นะคะ ในที่สุดนะ The Wheel of Fortune โชคลาภใหญ่ไม่คาดฝันจะมีมาหาคุณ บุญกุศลเนี่ย บุญเก่ากับบุญใหม่ที่คุณสร้างสมมา มันจะทำให้คุณมีโภคทรัพย์ มากมายเลย คุณจะมีบ้านพร้อมที่ดิน ที่ฮารูฮารานะคะ ฮารูฮารานี่ขนาดไหนล่ะ โอ้ยบางคนอาจจะเป็นปราสาทราชวังก็ได้นะ เพราะว่า random แม่หมอไม่ได้บ่งบอกว่าต้องเป็นคนรากหญ้าเป็นคนธรรมดานี่ไปได้ทุกชนชั้นนะคะจะกษัตริย์ในไทยในเทศก็ฟังได้หมด เพราะแม่หมอเปิดคลิปสาธารณะแล้วเป็น random คือสุ่มอยู่แล้ว สุ่มใครก็ไม่รู้ แต่ตัวคุณเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านพร้อมที่ดินที่มัน อลังการงานสร้างมากอะค่ะคฤหาสน์หลังงาม อืมนะคะ เป็นเศรษฐีอะแม่หมอมองว่าเศรษฐีระดับ พันล้านขึ้นอ่ะ จะพันล้านจะหมื่นล้านก็ไม่รู้นะ แต่วาสนาคุณมีตรงนั้นอะแล้วมันก็จะมีแล้วคุณจะเป็นคนที่รวยเงินในธนาคารรวยหุ้นรวยธุรกิจรวยอสังหา อืม เป็นเจ้าแห่งอสังหาเจ้าแห่งเงินทองเจ้าแห่งธุรกิจได้ก็ประมาณหนึ่งว่าเป็นเจ้าสัวเป็นมาดาม ประมาณนั้นเลยนะ ถ้าเป็นคอนโดก็คอนโดหรูไม่ใช่แค่ห้องเดียวอาจจะเป็นตึกๆเลยก็ได้ตึกๆมีแบบให้เขาเช่าอ่ะอืม สามถ้วย <coughs> King of Swords คุณจะมี บุญกุศลนี้จะหนุนนำให้คุณมีตำแหน่ง มีอำนาจ มีอำนาจมีตำแหน่ง อำนาจและตำแหน่งเนี่ยมีอยู่สองทางนะ สิ่งที่มองเห็นกับสิ่งที่มองไม่เห็นเขาเรียกว่ามี มีอาญาสิทธิ์ปะ อาญาสิทธิ์ประกาศสิทธิ์อะไรก็ดีที่คุณสามารถที่จะควบคุมคนได้ <coughs> อย่างเช่นพวก นายพลอะไรเงี้ยเห็นไหมสามารถที่จะควบคุมคนข้างล่างได้เยอะแยะเลย <coughs> อะไรแบบเนี้ย คุณจะมีคุณจะมีมียศศักดิ์มีตำแหน่ง มีหน้าที่ในวันข้างหน้านะคะอันนี้ต้องบอกว่าในวันข้างหน้าเพราะเราดูว่าบุญกุศลที่คุณทำวันเนี้ยนับจากวันนี้ไปยิงยาวไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงในชีวิตของคุณคุณจะมีตรงนี้นะคะ มีคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ที่ดีแหละค่ะ ที่ดีที่ดี <coughs> ที่สุดแล้วจะมีคนรอบข้างที่เกื้อหนุนคุณ มันก็มีทั้งดีบ้างและไม่ดีบ้างนะคุณก็คัดคนเอาเองนะคะแต่แม่หมอเชื่อว่ามันจะมีคนส่งเสริมสนับสนุนคุณนะคะ ให้คุณไปถึงจุดเนี้ย จุดที่มีอำนาจมียศศักดิ์มีตำแหน่งมีอสังหามีความมั่งคั่งหรือคุณอาจจะมี บุญกุศลนี้อาจจะหนุนนำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มา <coughs> ที่มีอำนาจมีเงินทองแล้ว มาอุปถัมภ์คุณ มาให้เงินคุณมาให้ที่ดินคุณมาให้ตำแหน่งคุณ มาให้ธุรกิจคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะมีตรงนั้นนะ อืมนะ <coughs> The Death อ่ะ แต่เขาบอกว่าคุณน่ะเวลาที่คุณได้สิ่งเหล่านี้มาคุณมีหน้าที่อยู่อย่างหนึ่ง ที่ผูกติดคุณมาตั้งแต่เกิดคือการหน้าที่ในการช่วยภพภูมิที่สอง ต่อให้วันข้างหน้าน่ะคุณมั่งมีเงินทองขนาดไหนนะ ถ้าคุณมีหน้าที่ทางโลก คุณก็ทำหน้าที่ทางโลกของไปแต่ขณะเดียวกันเขาบอกว่าคุณมีหน้าที่ทาง <coughs> จิตวิญญาณทางวิญญาณด้วย ภูตผีอสุรกาย แบบเนี้ยคุณต้องแผ่เมตตา คุณต้องช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะเป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องทำงานแบบควบคู่กันไปนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ต้องทำงานควบคู่กันไปอย่าเลือกทำเฉพาะสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือ <coughs> ประมาณว่า คุณแค่ทำหน้าที่ของคุณน่ะในภพภูมิเนี้ยให้มัน สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายก็พอ <coughs> ตำแหน่ง เงินทองอำนาจอสังหาจัดเต็มให้คุณอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงบุญกุศลคุณมีหนุนนำตรงนี้อยู่แล้วได้เต็มๆนะ สักใบหนึ่งสิ โอ้โห The Empress <coughs> ขออภัยนะเสียงมันยังไม่ค่อยดี หลายๆคนในคลิปนี้นะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ ได้เลื่อนยศศักดิ์สูง ไปสู่ความ <coughs> ความเป็นเจ้าขุนมูลนายเนาะ ไม่ว่าจะในไทยหรือในเทศก็ได้นะ บางคนอาจจะได้เป็นเจ้าจอม เจ้านาง เจ้าฟ้า เจ้าชาย เจ้าหญิง ได้หมดนะคะ เออ คุณจะมีตรงนั้นนะคะ จะได้มาจากไหน อ่า <coughs> ก็อย่างที่บอกว่าบุญวาสนาของคุณไง จะเป็นผู้กำหนดให้คุณ อาจจะมีคนน่ะนำพาคุณไปอยู่จุดนั้นก็ได้ แต่ที่แน่ๆ คนที่จะนำพาไปอยู่จุดนั้น มันก็คือบุญกุศลของคุณที่ดึงให้เขาอะสัมพันธ์กับเขา แล้วเขามานำพาคุณไป <coughs> นะ ขอดูไพ่พระพิฆเนศสักหน่อยหนึ่งนะ <coughs> เสียงแม่หมอรู้สึกกำลังจะไปต่อไม่ไหว อ่า ต่อนะคะ พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง อ่า ต้องบอกว่า อ่า คนที่ลูกดวงอะค่ะ หรือแฟนคลับที่องค์เขาไปเข้าฝันหรือเข้านิมิตก็ดีแล้ว แล้วให้ซื้อของถวายนะคะ อย่างล่าสุดก็มีลูกดวงอะ อ่า องค์ องค์โดเรมอน องค์ของแม่หมอเนี่ย ไปบอกว่าอยากได้รองเท้าค่ะ ก็ซื้อถวาย ก็จะบอกว่าองค์ท่านชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเปิดเทอมแล้ว เด็กๆ เด็กเทพเขาก็เรียนหนังสือนะ จะเปิดเทอมแล้วเขาชอบรองเท้ามากๆเลยแหละนะ โอเคนะคะ ถ้าเกิด อืม ใคร ใครที่ท่านมีนิมิตไปหา แล้วให้ถวายอะไรก็ถวายตามนั้นนะคะ บุญกุศลนั้นก็จะเกื้อหนุนถึงคุณเองแหละค่ะ อันนี้บอกเผื่อไว้นะคะ องค์พระพิฆเนศก็ดี องค์ชายอ้างให้ยีก็ดี องค์หญิงนาจาก็ดีนะคะ องค์เขาเป็นปฐมพรหมนะคะ <coughs> ลูกดวงบางคนก็เห็น องค์โดเรมอนแม่หมอก็คือองค์ชายองค์หญิงองค์องค์พระพิฆเนศในร่างไปหาแบบโดเรมอนเลยก็มีนะ อันนี้บุญกุศลแต่ละคนนะ อ่า สปรินเดอร์นี่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้เจอเจอหรือบุญกุศลที่จะนำพาคุณจากนี้ไปวันข้างหน้านะคุณจะได้พบเจอแต่สิ่ง สิ่งศิวิไลอ่ะ เออ สิ่งสวยงาม สิ่งที่มัน มันทำให้คุณรู้สึก ปลอดภัย ให้คุณรู้สึกมีความสุข ความมั่งคั่ง ความสุขในครอบครัว อสังหาทุกอย่างเนี่ย ชีวิตของคุณจะมีพรั่งพร้อมทุกอย่าง เขาบอกว่าจะมีตรงนี้ให้ คือบุญกุศลที่เขาจะให้คุณมานะคะ หรือรวมไปถึงตำแหน่งอำนาจยศศักดิ์ด้วยนะคะ ที่จะมีมานะ อืม protection นะ แล้วเขาก็จะบอกว่าบุญ บุญที่คุณสั่งสมไว้ มันก็จะเป็นเกราะ ป้องกันคุ้มครองคุณ เวลาที่คุณทำบุญสั่งสมบารมีมากๆ จิตที่สะอาดของคุณ เทพเทวดาเขาเห็นและเขาได้กลิ่นศีลที่สะอาด เขาก็จะทยอยมาอยู่กับคุณ แล้วพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดานั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นเกราะป้องกันคุณ เห็นไหม พูดง่ายๆว่าเกราะนั้นก็มาจากอะไร มาจากศีลของคุณที่คุณปฏิบัตินั่นแหละค่ะ ถูกต้อง เออ เนี่ย ศีลที่คุณทำบุญที่คุณทำเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแลมาคุ้มครองมาปกป้องคุณให้คุณแคล้วคลาดจากภยันตรายอุปสรรคหรือคนไม่ดีทั้งปวง หรือภัยพิบัติทั้งปวงได้นะคะ ให้คุณมีชีวิตที่แบบ perfect อะมีความสุขได้และก็ปลอดภัยด้วยนะคะเออก็ตามนี้นะดังนั้นก็หมั่นทำบุญทำสมาธิเยอะๆนะคะ บุญของคุณจะได้เกื้อหนุนคุณต่อจากนี้ความฝันหรือคำอธิษฐานของคุณก็จะได้เป็นจริงนะคะ อ่ะก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับตามหน้าไพ่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ